วัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อุ้ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ให้กูด้วยมา skin มิส มันต้องเป็นแบบนี้ให้กูด้วยมันไม่สวยมันเหมือนหมามันเป็นแบบ สี่เหลี่ยมหีๆเราอยู่กับ SCP แล้วแก แบบ SCP ก็คือแบบบ่อยมากช่วงนี้ โอ้ย ชายกายเหรอเบื่อแล้วอีดอก โอ้ยเธอมันทำดีนะ เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ด้วย จะไปทำอะไรดีอ่ะ โอ้ย แป๊บนึงนะขอขึ้นไปโอ้ยดอก เออ เฮ้ยแกคือเลิศนะ คือทำเลิศอะ แล้วคือแบบว่า area ก็คืออยู่นานมากไม่ใช่ area เอโลเนี่ย โลจุติหอยเนี่ย อ๋อกดแค่ครั้งเดียวนะฮะไอชิป อิสลามเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยมันออกมาแล้วเหรอมึงอ๋อนี่ไงเธอมันเห็นได้ด้วยว่าแบบว่าอีผีมาตรงไหนว่าอีผีมันกำลังใกล้เราเท่าไหร่แล้วอะ อีดอก เฮ้ยมึงคือเลิศแบบนี้เลิศมากแป๊บนึงนะ มองหากัน ตอนนี้อ๋อ เหมือนประมาณว่าถ้ามันหลุดออกมาปะ โอเคเลย อืม ฉันก็จะอยู่กับไอ้นี่แหละ SCP 999นี่แหละ อ๋อมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น ว้าย ปิดจ้าเอ้า ปิดช้ามาก พี่ดอ ทำไมชายกายมันมีเยอะจังวะแก มึงกูหมดแอเรียแล้วเหรอเนี่ย อยู่ข้างบนดีกว่าเก๋ๆถ้าเกิดมันขึ้นมาปุ๊บมันก็พอที่จะกระโดดได้ไงเวน เออ อ๋ออ๋ออ๋อเหี้ยเหี้ย ฝนตกนะฮะได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม โอ้ โอ้มีการหลับตาด้วยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยสัตว์ มันใกล้เข้ามาแล้วเหรอ มันอยู่ไหนวะ เชี่ย นึงนะ ยังมีคนจ้องมันอยู่ใช่ปะ เออ อ้าว ต้องไม่เก็บไข่มันเหรอเนี่ย งงเวอร์ เฮ้ยมึงกูชอบอะอุ้ย แก กูไม่น่าเก็บไข่เลยยี่ห่า อ๋อคนอื่นเหรอมาถึงคนอื่น เออ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันวิ่งไปไหนของมันวะ ปิดห้องก่อน โอ้ my god สำนักงาน ว่าแต่ชายไกลอยู่ไหน ไปหามันจะเก เฮ้ยมันเงียบจังเลยอะอยู่ข้างบนเหรอ โอ้ข้างบนไปไม่ได้ ได้ยินเสียงปืนโอ้ยสัตว์ อ้าว หิวเงินอีกแล้วเกย์อีห่า แล้วกูทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ เราต้องไปเอาปืนจากไหนเนี่ย สัตว์ตกใจหมดเลย อยู่ไหนวะ Exit เอาทางออก เฮ้ยหนาว อุ้ย คุย มันอยู่ไหนตาเหรอ สัตว์มันกำลังมา คุย เสียงอะไรอ๋อ โทษทีนะกำลังตอบแชทอยู่ <laughs> เล่นง่ายๆชิวๆเก๋ โอ้ย กล่อง แต่แบบทำดีว่ะเฮ้ย แต่แบบว่า แต่ว่าพี่ไม่ค่อยปลื้มตรง ภาพมันนี้นี่แหละมันแกว่ง แต่ว่ามันก็ให้ความสุข แต่ก็ทำดีนะฮะ โอ้ อีห่ายักษ์ใหญ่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  ยักษ์ใหญ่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 โอ้ยหยอกส้วมขนาดนี้เลยเหรอเอียว ยักษ์ใหญ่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  โอ้โหไม่เอาไม่เอา กูไม่เอา กูไม่เอากูไม่เอา อี40 เมตรปุ๊บไปเจอมัน เอา เอา มึงมาตีกูทำไมนี่อีเวน ว้าวมันมาก่อนกูแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก ชักกระตุกตุก ชักกระตุกตุก ว้าว มากูแล้ว ชักกระตุกตุก รำคาญอีควาย กระโดดอีก กระโดดอีก มึงฆ่ากูเถอะอะ รำคาญอีกแล้ว